กลับเข้ามาในช่วงที่ 3 แล้วนะคะ ในช่วงของ
ค่ะ
RHU Society ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีรายการนะคะ มาฝากคุณผู้ชมหนึ่งรายการก็คือเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะสำหรับรายการ
อืม ค่ะ
SME Idol ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมคนไหนที่พลาดการติดตามรายการนี้ไปในเรื่องของนะคะไพบูลย์ผ้าม่านมาตรฐานคู่คนไทยกว่า 30 ปี
อืม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะอุตสาหกรรมการทำผ้าม่านขายผ้าม่าน
ใช่ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์การติดตั้งในห้องนอนของเรานั่นเอง
ใช่ บางคนเนี่ยมีไอเดียอยากจะทำ SME ขึ้นมาย่อมๆแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ตรงไหนเนี่ยสามารถดูรายการนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ เอาเป็นว่ารายละเอียดของเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงไปติดตามเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในร้านไพบูลย์ผ้าม่านค่ะและที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้นะคะนั่นก็คือคุณลือศักดิ์ลีกระจ่างแสงค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านไพบูลย์ผ้าม่านแห่งนี้ค่ะรวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรายการของเราดรกิติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อาจารย์
ครับ
ค่ะโอ้โหจะเห็นว่าร้านผ้าม่านที่นี่นะคะมีผ้าม่านตัวอย่างให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะอาจารย์คะต้องถามถึงที่มาที่ไปหน่อยค่ะคุณลือศักดิ์คะ
ครับ
ว่าร้านแห่งนี้ไพบูลย์ผ้าม่านเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
คือเริ่มต้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2505 2529
โอ้
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 30 ปี
30 ปีค่ะ
ใช่ครับเราเริ่มจากคูหาเล็กๆแล้วก็ ค่อยๆทำแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อือฮึ
จนอยู่ทุกวันนี้ครับ
อืมในสมัยตอนนั้นธุรกิจผ้าม่านในช่วงยุคนั้นนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยร้านผ้าม่านก็ยังมีไม่เยอะ
ค่ะ
หมู่บ้านก็เกิดขึ้นก็ ไม่เยอะเหมือน
อือฮึ
ปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะฮะตอนนั้น ในการทำธุรกิจตอนนั้นก็ ง่ายๆสบายๆ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรที่ติดขัดครับ
อือฮึ ค่ะก็เริ่มจากเป็นร้านเล็กๆก่อนแล้วก็ขยับขยายมาเป็นทุกวันนี้เห็นบอกว่ามีหลายสาขาด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับ อ๋อเราก็มีเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอยู่ที่สี่แยกบางกะปินะครับแล้วก็จากนั้นมาเนี่ยการจอดรถการอะไรก็สะดวกน้อยลงเราก็เลยให้ลูกค้า
ค่ะ อืม
เข้าไป ติดต่อที่ตามห้างที่เรามีสาขาอยู่
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มีอยู่ในบิ๊กซีมีแฟชั่นไอแลนด์อะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
ครับ
อืมก็คือมีสาขาอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าด้วยเพื่อให้ลูกค้าได้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะและสำหรับในร้านแห่งนี้มีการให้บริการอะไรบ้างคะ
เรามีผ้าม่านพรมวอลเปเปอร์มูลี่ม่านแบบแสงฉากกั้นห้อง
ค่ะ
คือครบวงจรเลยครับในเรื่องของผ้าม่านของบ้านครบวงจรครับ
โอ้โฮมีครบ อืมแต่ว่าแรกเริ่มเลยคือทำเฉพาะผ้าม่านมาอย่างเดียว
แรกเริ่มคือจากผ้าม่านอย่างเดียว
อืม
ครับพอผ้าม่านแล้วก็แตกลายมามีพรมมีวอลเปเปอร์มีมูลี่มีม่านแบบแสงก็เลยคือทำทุกอย่างให้ครบกับการที่เรา
ค่ะ
ทำอยู่ในเรื่องของบ้าน
อือฮึค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราอยู่กับลูกสาวของคุณลือศักดิ์ค่ะน้องฝ้ายนะคะหรือว่าคุณพัชรีพรลีกระจ่างแสงนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายจะพาเรานะคะเดินชมนะคะตัวอย่างของสินค้าที่มีอยู่ภายในไพบูลย์ผ้าม่านแห่งนี้เริ่มต้นจากอะไรก่อนดีคะน้องฝ้าย
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยอยู่ใกล้สุดนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นม่านหลุยค่ะ
อ๋อ
ใช่ สีสันหวานแหววก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกชมได้เลือก สีผ้าได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไร
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ที่เรียกว่าม่านหลุยนี่คือเป็นยังไงคะ
เป็นสไตล์ค่ะ คือผ้าม่านเนี่ยต้องบอกพี่แพรก่อนว่าผ้าม่านจะมีหลายแบบ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้จะเป็นสไตล์ผ้าม่านหลุยค่ะ
อ๋อคือ
คือมีตัวห้อยๆเนี่ยเหมือนที่่พระราชวังแวร์ซาย
ใช
อ
ที่ฝรั่งเศ
ใช่
าคือมี
ส
ค่ะใช่
พู่ๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือจะเรียกว่าเป็นม่านหลุย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าตัวเนื้อผ้าเองก็สามารถเลือกได้อีกเนาะ
ใช่จะเลือกก็ได้ว่าจะเอาเป็นเนื้อผ้าแบบไหนสีไหนค่ะ
ว่าจะต้องการแบบไหน อ๋อค่ะอืมนี่ก็เป็นม่านสองชั้น
ส่วนอันนี้ใช่ อันนี้จะเป็นผ้าม่านโปร่งค่ะ
อืม
ก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาก็ได้หรือว่าไม่เอาก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าค่ะ
อ๋อแล้วส่วนตรงนี้ล่ะคะอันนี้คือที่บอกว่าเป็นฉากกั้นห้อง
อา ใช่ อันนี้จะเป็นฉากกั้นห้องแบบญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากธรรมดาตรงที่ว่าจะมีกระจกใสๆ
อืม
ก็คือสามารถมองทะลุผ่านเข้าไปข้างในได้
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีกระจกจะเรียกว่าเป็นแบบญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าในแต่ละเขาเรียกว่าอะไรคะในอันเนี้ยค่ะเหมือน
ในแต่ละช่วงค่ะ
ในแต่ละช่วงอาจจะเป็นคนละสีคนละแบบด้วยนะคะ
ครับ
ใช
อาจารย์
่
นี่คือก็เป็นเฉดสีที่ลูกค้าสามารถเลือกได้อีก
ใช่ค่ะ
กระจกก็มีเลือกได้มีทั้งลาย
ใช่ จะเอาเป็นลายก็ได้หรือว่าจะเอาแบบเรียบๆก็ได้ค่ะคือ
ครับ
อ๋อ
เรามีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ
โอ้โฮ
ครับ
นอกจากแคตตาล็อกผ้าม่านที่เราเห็นว่ามีเยอะมากแล้วนะคะสินค้าอย่างอื่นก็คือมีให้เลือกมากมายหลายแบบอีกด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮนี่เป็นเพียงแค่ชิ้นแรกเท่านั้นค่ะต่อไปเลยดีกว่ามีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผ้านะคะ ของเราก็จะมีผ้าเยอะหลายแบบค่ะ
อืม
มีทั้งผ้าพื้น
ค่ะ
ผ้าเรียบหรือว่าผ้าลายค่ะ
อ๋อ
ซึ่งผ้าของเราเนี่ยก็จะมาจากหลายที่ของไทยก็มีหรือว่านำเข้าเราก็มี
อืม
ครับ
เหมือนกันค่ะ
ค่ะเคยลองนับไหมคะว่าเรามีตัวอย่างอยู่กี่ชิ้น
โอ้โฮอันนี้นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
โอ้โฮเยอะเยอะมากจริงๆเนาะ
ใช่ของเรามีเยอะมากค่ะ
ค่ะถ้าเกิดถามถึงสัดส่วนระหว่างผ้าที่ผลิตในไทยกับผ้าที่เรานำเข้านี่สัดส่วนอันไหนเยอะกว่ากันคะ
ต้องเล่าให้พี่แพรฟังก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ยผ้าในไทยเนี่ยจะเยอะแต่เดี๋ยวนี้คือคนก็นิยมอะไรที่เป็นสไตล์แบบต่างชาติหรือว่านำเข้าค่ะช่วงนี้ก็ผ้านำเข้าจะเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ อื ม อือฮึ ค่ะ อ๋อก็ให้มีความหลากหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดถามถึงลักษณะของผ้าที่ขายดีนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบไหนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าเรียบๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สไตล์การตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะใช้เรียบหรูสไตล์ modern
อืมเพราะฉะนั้นเป็นเนื้อผ้าแบบสีเรียบๆไม่มีลวดลายก็จะค่อนข้างเป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้นั่นเอง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะดูแล้วคือจะไม่เบื่อ
อืมค่ะโอเค
ค่ะ
โอ้โฮเยอะมากๆเลยจริงๆมีหลายเนื้อผ้าด้วยเนาะ
มีหลากหลายแบบใช่ค่ะ
อืมค่ะ ไปเราเดินชมกันไปเรื่อย
ค่ะ พอมาถึงตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นฉากค่ะฉากกั้นห้อง
ๆค่ะ อ๋อนี่ก็เป็นฉากอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งสมัยนี้เนี่ยนิยมมากค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนคนก็จะนิยมติดแอร์กันมากขึ้นก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวกั้น
อืม อะฮะ
คือแบ่งห้องซะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าห้องใหญ่ติดแอร์ต้องตัวใหญ่อะเปลือง
ใช่
ใช่ก็จะแบ่งกั้นจะได้
อืม
ประหยัดแอร์ด้วย
อย่างงี้มีชื่อเรียกไหมคะว่าแบบนี้เป็นแบบไหนเอ่ยฉากกั้นห้องอันนี้
อันนี้เป็นฉากกั้นห้องแบบธรรมดาค่ะ
อ๋อ
ใช่
นี่ก็มีหลายเฉดสีให้เลือกอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีไหนหรือว่าจะเอาเป็นไล่โทนแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
อืม
ตัวฉากกั้นห้องเนี้ยค่ะเคยเห็นบางที่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแบบเก่าหรือเปล่าคือเขาจะดูไม่ค่อยแข็งแรงแบบนี้อะเป็นเพราะอะไรคะวัสดุที่ใช้หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยค่ะ
อืม
เคยมีแต่ว่าพอใช้ไปแล้วมันรูดไม่ได้นะมันต
อา
อ๋อมันจะหลุดใช่ไหมคะ
ก ใช่ครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะลอง อันนี้คือเขาจะพับกันเป็นระเบียบดีแต่ของบางที่เขาจะแบบ
ครับ
ใช่
จะค่อนข้างย้วยๆหน่อยแล้วเวลาดึงก็จะแบบว่าไม่ค่อยไปตามเรา
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะฝืดค่ะ
อืม
อายุการใช้งานอย่างนี้กี่ปีครับ
ค่ะ
อายุการใช้งานเหรอคะอันนี้ก็ได้ถึง10ปีเลยค่ะขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าถ้าใช้แบบรักษาดูแลก็จะอยู่ได้นานค่ะบาง
อืม
อ๋อ
คนใช้แล้วคือแบบโอ้โฮดึงกันแบบ
เวลา
ไม่ดูแล
ดึงใช้ดันแรงๆเลย
ใช่อันนี้ก็จะอยู่ใช้งานได้น้อยค่ะ
<laughs> ครับ
อืม
ดูแล้วนี่ถือว่าได้ความคิดที่จะมีการมาประกอบวิชาชีพหรือว่าธุรกิจขนาดย่อม
ค่ะ
SME กันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจนะคะครอบครัวที่เริ่มมาตั้งแต่คุณพ่อจนมาสู่รุ่นลูกนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะที่พลาดดูรายการนี้เนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะที่ YouTube นั่นเองนะคะ search ชื่อรายการเลยนะคะว่า SME Idol ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของไพบูลย์ผ้าม่าน
ค่ะ
ที่มีการนะคะอยู่คู่กับคนไทยมานานกว่า 30 ปี
ใช่แล้วค่ะก็จบลงแล้วสำหรับเบรกนี้
อืม
แต่ว่าช่วงหน้าช่วงของ Wisdom Worldwide นะคะ
ค่ะ
วันนี้ยังคงมีข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลก รออัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะเอาอะไรมาฝากนั้น เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมกัน
ค่ะ